ไปต่อกันที่ละครอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะเรื่องอสรพิษ
โอ้โห
โอ้โหรางวัลนี้ที่เขาได้รับมาขอบอกเลยว่าสมควรแล้วนะคะกับรางวัลออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกยอดเยี่ยมคุณผู้ชมเรื่องนี้ถ้าเราจำกันได้วิววรรณรสเป็นเจ้าแม่พญางูนะ
เหมาะสม เออ ดูสิ ถูกต้องครับเจ้าแม่งูนะฮะอัญญาวดีนะครับต้องบอกเลยครับว่าบทบาทในการที่ได้รับเนี่ยฮะดู ซี จี ครับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแผ่แม่เบี้ยนะครับทุกรายละเอียดแล้วอยู่ในตัวละครอยู่ในเรื่องตลอดทุกๆตอนดูสิกับความสมจริงนะครับแม่เหมาะสมจริงกับรางวัลนี้ฮะในละครเรื่องนี้อสรพิษครับที่คว้าไปได้ทั้งสวยแล้วสมจริงไม่ว่าจะเป็นการเลื้อยของงูการแผ่แม่เบี้ยการพ่นพิษ
ค่ะ
รายละเอียดแบบเก็บครบจริงๆเหมาะมากๆครับดูแล้วมันเนียนตาแบบสุดๆ
ใช่เพราะว่าวิววรรณรสนี่คือมาตลอดทั้งเรื่องบางทีก็ครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นงูแบบนี้ตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของ
ฮะ
ซี จี หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายจริงๆ
ใช่ครับยังไงก็ยินดีกับอสรพิษด้วยละกันครับ